โจทย์ให้หาค่า x จากสมการต่อไปนี้มี สาม ข้อด้วยกัน ข้อที่หนึ่งนะคะ ln x เท่ากับสิบอ่า ln x เนี่ยคือลอการิทึมธรรมชาตินะคะ หรือว่า natural log นั่นเอง ซึ่ง ln x นะคะมันก็คือ log x ฐาน e อ่าแล้วก็เขียนในรูปนี้นะคะ แล้วก็การแก้สมการง่ายๆเลยก็คือเราจะเปลี่ยน log เนี่ยให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลัง ซึ่งก็จะมีตามเส้นทางต่อไปนี้ e ยกกำลังสิบจะมีค่าเท่ากับ x เพราะฉะนั้นเราจะเขียนได้ว่า x เท่ากับ e ยกกำลังสิบนะคะ ซึ่ง e เนี่ยจะเป็นค่าคงตัวทางวิทยาศาสตร์ ซึ่ง e มีค่าประมาณ สองจุดเจ็ดหนึ่งแปด นะคะ อันนี้ก็เป็นคำตอบได้เลยนะคะ ต่อไปข้อที่สอง log x เท่ากับลบสอง เราก็จะใช้การเปลี่ยน log ให้เป็นเลขยกกำลังเหมือนเดิม ซึ่ง log x ที่ไม่เขียนฐานนะคะ แสดงว่าฐานของมันคือสิบ เราก็จะแปลงรูปได้เป็น x เท่ากับสิบยกกำลังลบสอง ซึ่งสิบกำลังลบสองนะคะ ก็คือหนึ่งส่วนร้อย ก็ได้ค่า x เรียบร้อยแล้ว ต่อไปข้อที่สาม log สอง x เท่ากับสามอ่าตัวนี้นะคะก็เป็น log ฐานสิบเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็จะเขียนได้ว่า สอง x เท่ากับสิบยกกำลังสาม ซึ่งสิบกำลังสามเนี่ยมันมีค่าเป็น หนึ่งพัน นะคะ เป็น หนึ่งพัน ถ้าเราอยากได้ค่า x เนี่ยเราจะต้องเอาสองไปหารอ่าก็เป็น หนึ่งพัน หารด้วยสอง เพราะฉะนั้น x เท่ากับ ห้าร้อย ก็แก้สมการได้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ